สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูมะปาง คุณครูเป็นนักศึกษาฝึกสอน วันนี้จะพาเด็กๆ ไปทำการทดลองกันค่ะ การฟังเสียงลมจากลูกโป่งในหน่วยการเรียนรู้เรื่องนักวิทยาศาสตร์น้อย อุปกรณ์ที่เราจะใช้กันในวันนี้นะคะ ลูกโป่งค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เตรียมลูกโป่งเลยค่ะ จากนั้นก็เริ่มเป่าลูกโป่งได้เลยค่ะ ขนาดไม่ต้องใหญ่นะคะ เมื่อเป่าเสร็จเราก็จับปากลูกโป่งเนี่ยให้แน่นๆ จากนั้นก็ค่อยๆปล่อยค่ะ ให้มีเสียงลมออกมา เด็กๆได้ยินเสียงลมกันไหมคะ งั้นเรามาลองเป่ากันอีกรอบกันดีกว่าค่ะ มาฟังเสียงลมกันชัดๆอีกสักรอบนึง เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ทำได้กันหรือเปล่า อย่าลืมมาแบ่งปันผลงานกันนะ แต่ว่าวันนี้เวลาหมดลงซะแล้ว สัปดาห์หน้าเราจะเรียนรู้กันเรื่องอะไร อย่าลืมมาติดตามพร้อมกันนะคะ แต่วันนี้คุณครูมะปางขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย